คำเตือนรายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ คำพูดใดไม่เหมาะสมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านก็ด้วยนะผมนะ ก็อยู่กับผมไอโซคูนั่นเอง ก็ในช่วงบ่ายวันนี้กับเกมไวเบริโตนั่นเองนั่นเพื่อนนะ ก็มาดูเกมนี้กันเลยว่าวันนี้จะเล่นแตกได้หรือเปล่านั่นเพื่อน ก็ก่อนอื่นเลยเข้าไปเล่นก่อนเพื่อนนะ วันนี้ก็ด้วยทุนเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเองเพื่อนทุนก็ประมาณนี้แหละ ก็มาลองดูด้วยกันเลยว่าจะเล่นได้หรือเปล่านั้นเพื่อนนะ ก็เริ่มต้นด้วย bet หนึ่งละกันไป ก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นั่นเพื่อนนะ กลุ่มที่แจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกง่ายแตกดีนั่นเอง ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนั่นเพื่อน ลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้เลยนะ แต่ตอนนี้คือดุเดือดมากเลย <laughs> ได้ไม่ถึงร้อยหนึ่งเลยนะ สี่สิบหกบาท อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แต่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอบนี้ก่อน โอเค แต่ไม่ใช่ว่าจ่ายมาก้อนโตรอบแรกเสร็จปุ๊บที่เหลือก็คือดูดกลับไปหมดไม่เอานะ เออแบบนี้คือไม่เอานะ ยังไง อือหือ ก็เมื่อวานผมก็ได้พักไปวันหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินไปเนี่ย ก็แนะนำว่าให้พักไปวันหรือว่าสองวันเลยเพื่อน ให้พักไปเลยนะไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปเข้าเล่นเลย ต้องพักอย่างเดียว แล้วก็ลองกลับมาเล่นดูว่าเฮ้ยมันจะยังแจกต่ออยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละเพื่อน เนี่ยแต่ bet หนึ่งคือได้ก้อนโตไปหลายรอบแล้วนั่นเพื่อนนะ ผมว่าน่าจะเล่น bet สองได้แล้วแหละ bet สองเนี่ยอะ bet สองเปิด auto ไปสิบทีนั่นเพื่อนนะมาดูกัน ก็หวังว่าให้มันแตกแหละ ใครก็ไม่อยากจะให้มันเสียหรอกเนาะเพื่อน ใครๆก็อยากจะได้กำไร ใช่ไหม สิบสตังค์ โอ้ย โอ้ยแต่อย่างเงียบสิ โอ้โหเพื่อน หกสิบสตังค์อือหือ เฮียเงียบว่ะ ไอตอนเล่น bet หนึ่งมันก็ก้อนโตมาหลายมาหลายรอบนั่นเพื่อนหรือว่าต้องเล่นนานกว่านี้อ่ะมันถึงจะจ่ายใช่ปะ ไอ bet สองเนี่ยเพื่อน ผมว่ามันต้องเล่นนานกว่านี้มันถึงจะจ่าย ก็เล่นธรรมดาแบบนี้ไปก่อนนะกันนั่นเพื่อนยังไม่ต้องรีบไปเปิดเทอร์โบก็ได้ <coughs> อือหือ หกสิบสตังค์ สี่สิบสตังค์อ่าแล้วได้วายมาอืมสี่สิบสตังค์เอ้ยสี่สิบบาทหกบาท เออให้ไม่ให้มันได้อย่างนี้ดิ มันต้องอย่างนี้แหละมันถึงจะถูกต้องห้าสิบสามบาทนั้นเพื่อน โอเคจากนี้ก็เปิดเทอร์โบไปแล้วกันเพราะว่ามันได้ก้อนโตโอ้ อะไรมันจะโปเชขนาดนี้ free spin ได้ก้อนโตมาเสร็จปุ๊บก็ได้ free spin มาเลยเพื่อน ก็มาดูกันว่ามันจะจ่ายสักกี่บาท สามสิบสตังค์ อือ ยังไงล่ะนี้ หกสิบสตังค์สองบาทอือ โอ้ย จะน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า free spin เลยนะเว้ย โอ้ยรอบสุดท้ายขอให้มันแตกไหนขอให้มันแตกนะเฮีย โอ้โหเกลือมากเพื่อนๆได้มาสามบาทกับเจ็ดสิบสตังค์ ฮ่า <laughs> เฮ้ยไอเวน โอเค <coughs> ก็เล่นต่อแล้วกัน <coughs> ก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะไม่ดูดนะ เพราะถ้าเกิดว่ามันดูดเนี่ยเพื่อน โอกาสที่มันจะหมดมันก็จะสูงขึ้น อุ้ยสองอุ้ย สองร้อยกว่าบาทเลยนะ ผมว่ามันเริ่มมาแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม เออผมคิดว่ามันน่าจะมาแล้วนะเพื่อน เนี่ย เท่าที่ดูจากมันคอมโบเนี่ยเพื่อน งั้นไปเล่นเบ็ดสามเลยดีกว่าเนาะ อ่ะมาลองดูเลย สิบห้าสตังค์ เอา ไอ้เหี้ย เปลี่ยนเบ็ดมาปุ๊บดูดเลยเพื่อน ดูดแบบไม่จ่ายด้วยนะ ต้องเอาออโต้เข้ามาช่วยแล้วแหละ อุ้ยไม่ต้องช่วยก็ได้เพื่อน ไม่ต้องช่วยก็ได้ หกสิบหกบาทนะ โอเค อ่ะลองดู อือ เงียบกริบเลยเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ย เออ ยังไง อือหือ ก็ไปต่อลูกเพาะไปต่อ หนึ่งบาทห้าสิบ ยี่สิบเจ็ดบาท อืมสิบสามบาทโอ้โห โอเค ก็น่าจะเล่นเบ็ดห้าได้เลยแหละนะเพื่อนนะก็ลองดูเลย ไป ก็อย่างที่บอกช่วงแรกมันเกลืออยู่ละ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะได้มาไม่เยอะนั่นเพื่อน ก็ต้องให้เวลากับมันน้อย ก็ในระหว่างนี้เราก็ต้องดูหน้ากระดานไปอ่ะเพื่อน <coughs> เราจะปล่อยผ่านไปเลยไม่ได้นะ เราต้องสังเกตเอาไว้ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ย ไอตอนนี้มันเริ่มจะไม่จ่ายเริ่มจะจ่ายอะไรประมาณนี้เราก็จะรู้เนอะเพื่อนเนาะ โอเค โอเคสวย อืมได้ก้อนโตมาจนได้นะเพื่อน โอเคมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ <coughs> นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ก็เดี๋ยวผมจะไปลองเล่น bet bet สิบบาทดูแล้วกันนั่นเพื่อนถ้าได้ก็ถือว่าดีถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ จะกลับมาเล่น bet ห้าถ้ามันไม่ได้นั่นเพื่อน โอเคอุ้ย ฟรีสปินเลยเหรอ เฮ้ยคิดว่ามันจะจ่ายข้างนอกมาก่อนนะแล้วก็ค่อยจะเอา ฟรีสปิน มาให้อย่างเงี้ย ก็มาดูกันเลยไหนๆมันก็จ่ายมาแล้วเพื่อน หกบาท อือหือแปดบาทห้าสิบ เอา เฮ้ยอย่างเงียบอย่างนั้นสิ จะเงียบไปไหนอะ สามสิบบาท <coughs> ร้อยกว่าบาทโอ้โห แล้วประเด็นคือคอมโบมันมันไม่ต่อเนื่องอ่ะเพื่อน <coughs> เนี่ยดูดิ วายมาโอ้โหวายอุ้ยพันสอง อุ้ยได้สิบ <coughs> สิบไม่ได้ อุ้ยถ้าได้ถ้าได้สิบนี่คือดีเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ยไม่เออสิบถูกละ มีต่อไหม อีกไหม อือหมดแล้วเหรอทำไมหมดไวจัง มัน combo หนักๆมาแค่ combo เดียวเองเพื่อน และที่เหลือก็คอม combo กระติกกระต๊อกอะ <laughs> เออก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเพื่อน bet สิบบาทได้มาพันหกนั้นเพื่อน ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ bet เสร็จออกมาก็ได้มาสองพันกว่าบาทก็ถือว่าดีนั่นเพื่อนแต่เท่านี้มันไม่พออ่ะเหมือนมันยังขาดไปอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาลองต่อด้วย bet ยี่สิบนั้นเพื่อนต่อสักสามร้อยพอละ ถ้าเสียไปสามร้อยยังไม่ได้อะไรกลับมาแทนก็เลิกละกัน อ่า เฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยพันหนึ่งเลยเหรอ พอๆกับ ฟรีสปิน เลยนั่นเพื่อน ไหนลองดูอีกสักรอบสิ เผื่อมันจะมีอีก นี่ไง นี่ไง อุ้ย <coughs> เหี้ยเลิกดีอย่างเงี้ย สอง combo เพื่อนข้างนอก bet ยี่สิบ ไอ้เหี้ยได้เลิกเลยอะ ได้ free spin มาไม่พอมาได้ข้างนอกอีกเพื่อน โอ้โหแบบนี้ก็ถือว่าหืมดีมากเลยนะ เฮ้ยวันนี้ทั้งนอกทั้งในดีมากเลยเพื่อน เออ โอ้โหแล้วก็ ประเด็นคือ วันนี้ผมมีทุนอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนั้นเพื่อนนะเจ็ดสิบห้าบาทก็ได้กำไรไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยหก บาทนั่นเองเชื่อกำไรคือได้กลับมาเยอะมากเลยอะ เออผมก็ตกใจอยู่นั่นเพื่อนนะก็ไหนๆมันก็จ่ายมาแล้วเนาะก็ต้องเลิกนั่นเพื่อน ถ้าจะให้เล่นต่อก็ ไม่ได้อะเดี๋ยวมันจะหมด <laughs> เออ ก็นั่นแหละ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Bonus Time นั่นเพื่อนนะกลุ่มที่แจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกง่ายแตกดีนั่นเอง ก็ถ้าสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเอาไว้ส่วนสำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนั้นเพื่อนนะไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายไปละเพื่อน